สวัสดีครับ ผมอวยหลายอย่างนะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบวัดรอบ Autometer sport comp สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ หมื่น รอบนะครับ ไฟหรี่ติดปกตินะครับ ตัวนี้ปรับตั้งเตือนที่หน้าจอนะครับ เข็มหมุนได้นะครับ หมุนได้ปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูการทำงานของวัดรอบนะครับ รอบรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน รอบนะครับ รอบรอบรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน รอบ รอบวัดรอบ หนึ่งพัน รอบ ทำงานปกตินะครับ วัดรอบรถ วัดรอบเครื่องนะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบ สองพัน นะครับ วัดรอบก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน โอเคครับ ใช้งานปกตินะครับ ขอบคุณครับ